สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคหืดนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูกันในอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือมุมมองของศาสตร์การแพทย์แผนไทยครับ โอ้โห คำถามนี้ดีมากเลยครับ คือมันจะพาเราไปไกลกว่าแค่การรักษาตามอาการนะครับ เราจะไปดูกันว่าทำยังไงถึงจะจัดการกับโรคหืดแบบองค์รวมได้ ซึ่งหัวใจของมันก็คือการฟื้นฟูสมดุลของร่างกายเรานี่แหละครับ เพื่อให้สุขภาพดีแบบยาวๆไปเลย สำหรับเรื่องราวในวันนี้เรามีหัวข้อหลักๆ อยู่ ห้า เรื่องด้วยกันครับ เริ่มตั้งแต่มุมมองที่แตกต่างเกี่ยวกับโรคหืด ไปดูว่ารากของความไม่สมดุลคืออะไร และจะฟื้นฟูสมดุลกลับมาได้ยังไง ที่สำคัญเลยคือการดูแลควบคู่กันไป และสุดท้ายเราจะมาสรุปกันเพื่อความสมดุลที่ยั่งยืนครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย มุมมองที่แตกต่างต่อโรคหืด คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของปอดนะครับ แต่มันคือเรื่องของทั้งร่างกายเลย ใช่แล้วครับ ปรัชญาหลักของแนวทางนี้ก็คือ เราจะไม่ได้มองแค่การระงับอาการที่ปลายเหตุนะครับ แต่เราจะมองลึกลงไปอีก เพื่อฟื้นฟูสมดุลตามธรรมชาติของร่างกาย คือแก้ที่ต้นตอของปัญหาเลย เพื่อให้อาการมันไม่กลับมาเป็นอีกครับ เอาละครับ ในส่วนที่ สอง นี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือรากของความไม่สมดุลทำไมการแพทย์แผนไทยถึงมองว่าโรคหืดเป็นปัญหาระดับองค์รวม ซึ่งเขาจะมองไปที่ปัจจัยหลักๆ สาม อย่างด้วยกันครับ ตามตำราเขาบอกว่านะครับโรคหืดเนี่ยมันเกิดจากความไม่สมดุลของธาตุในร่างกายเราเนี่ยแหละครับ หลักๆก็คือ สาม อย่างนี้เลย อย่างแรกคือธาตุลมกำเริบ หรือมีลมในร่างกายมากเกินไป สอง คือมีเสมหะที่มันเหนียวข้น คอยไปขวางทางเดินหายใจอยู่ และสุดท้ายคือไฟธาตุอ่อน หรือก็คือระบบเผาผลาญในร่างกายทำงานได้ไม่ค่อยดีนั่นเองครับ ทีนี้พอร่างกายเรามี สาม อย่างนี้ที่ไม่สมดุล มันก็จะแสดงออกมาเป็นอาการที่เราเห็นกันชัดๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหายใจลำบาก แน่นหน้าอก หรือว่าไอ มีเสมหะ มีเสียงวีวีด แล้วก็จะสังเกตได้ว่าอาการมันจะกำเริบได้ง่ายมาก เวลาเจออะไรมากระตุ้นนิดๆหน่อยๆ อย่างอากาศเย็นๆ ฝุ่นควัน หรือแม้แต่ความเครียดครับ ครับ พอเรารู้ที่มาที่ไปของปัญหาแล้วก็มาถึงส่วนที่ สาม กัน เราจะมาดูเส้นทางสู่การฟื้นฟูสมดุลกันครับว่า วิธีการแบบองค์รวมเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้าง หลักๆ เลยนะครับ เขาจะมีเสาหลักในการดูแลอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน หนึ่งเลยก็คือการปรับธาตุภายใน คือเข้าไปจัดการกับธาตุลมและเสมหะในร่างกายเราก่อน สอง ก็คือใช้สมุนไพรเข้ามาช่วย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์อุ่นเพื่อช่วยละลายเสมหะ สาม ก็จะเป็นการอบไอน้ำหรือว่าสูดดมสมุนไพร อันนี้จะช่วยเปิดทางเดินหายใจโดยตรงเลยทำให้รู้สึกโล่งขึ้น และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต ตั้งแต่เรื่องอาหารการกิน การพักผ่อน ไปจนถึงการฝึกหายใจเลยครับ โอเค มาถึงส่วนที่ สี่ นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าส่วนนี้สำคัญมากๆเลยครับ คือการดูแลควบคู่กันไป เราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลยนะครับว่า ศาสตร์แผนไทยเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทร่วมกับการรักษาแผนปัจจุบันยังไง ย้ำตรงนี้ตัวโตๆเลยนะครับว่าแนวทางนี้ไม่ใช่การรักษาสำหรับอาการหืดกำเริบแบบเฉียบพลันนะครับ ถ้ามีอาการกำเริบรุนแรงขึ้นมา ยังไงก็ต้องพึ่งการแพทย์แผนปัจจุบันฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลย ใช่ครับ คือแนวทางนี้เขาออกแบบมาให้ใช้ควบคู่กันไป ไม่ได้มีไว้เพื่อทดแทนยาแผนปัจจุบันที่คุณหมอสั่งจ่ายนะครับ เรายังต้องใช้ยาตามที่คุณหมอแนะนำอย่างต่อเนื่องครับ แล้วบทบาทของแพทย์แผนไทยอยู่ตรงไหนล่ะ ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ จุดแข็งของเขาคือการดูแลในระยะยาว และการป้องกันไม่ให้อาการมันกลับมาเป็นซ้ำ เหมือนกับการค่อยๆ ปรับสมดุล สร้างรากฐานร่างกายให้แข็งแรงขึ้นจากภายใน เพื่อให้เรามีสุขภาพที่มั่นคงในระยะยาวครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดเพื่อไปสู่ความสมดุลที่ยั่งยืน มาดูกันว่าแก่นแท้ของมุมมองสุขภาพแบบองค์รวมนี้คืออะไรกันแน่ มีคำกล่าวหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าการแพทย์แผนไทยจัดการโรคหืดโดยการฟื้นฟูสมดุลของลม เสมหะและวิถีชีวิต ไม่ใช่แค่การหยุดอาการ แต่เป็นการดูแลร่างกายทั้งระบบ ฟังแล้วเห็นภาพเลยใช่ไหมครับ คือเขาไม่ได้มองแค่อาการป่วย แต่มองเราทั้งคนเลย สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมอง แล้วหันมามองสุขภาพของเราเป็นภาพใหญ่ ภาพเดียวกันที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด แทนที่จะมองว่ามันเป็นแค่อาการป่วยแยกๆกันไป การดูแลตัวเองในระยะยาวของเรามันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนได้บ้าง